น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะโตโน่ภาคินเผยสาเหตุไม่กล้านอนบ้านแฟนสาวณิชาเพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานกันเองค่ะทำเอาแฟนๆทั้งสงสารทั้งเอ็นดูหนุ่มโตโน่ภาคินค่ะเมื่อเจ้าตัวนะคะถึงกับคิดหนักไม่รู้ว่าจะทำไงดีเมื่อเข้าบ้านไม่ได้งานนี้ก็เลยขอปรึกษาแฟนๆด้วยการไลฟ์สดให้แฟนคลับช่วยคิดหน่อยว่าจะทำไงดีโดยเจ้าตัวค่ะได้บอกในไลฟ์ว่าดูแลตัวเองมาอย่างดีตลอดเพื่อไม่ให้ตัวเองป่วยเพื่อนในวงป่วยก็พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าตัวเองยังต้องกลับมาถ่ายละครกลัวว่าคนใกล้เคียงนี่จะติดไปด้วยแต่พอมาถึงบ้านต้องช็อกหนักมากเพราะว่าแม่น้องสาวและคุณลุงป่วยใส่แมสกันทั้งบ้านซะงั้นค่ะงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มโตโน่นะคะถึงกับต้องหิ้วกระเป๋าใบเดิมที่เพิ่งไปทัวร์คอนเสิร์ตออกมายืนอยู่นอกบ้านอย่างงงๆค่ะเพราะว่าไม่กล้าเข้าบ้านแล้วพร้อมกับถามแฟนคลับว่าผมจะทำยังไงดีตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ได้นอนบ้านเลยตอนนี้หิวข้าวก็หิวงานนี้ค่ะแฟนๆก็แซวแนะนำว่าให้ไปนอนบ้านสาวณิชาแฟนสาวทำเอาหนุ่มโตโน่ค่ะถึงกับเขินรีบบอกทันทีว่าไม่ได้ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยเอาเป็นว่าเราไปฟังเต็มๆจากปากหนุ่มโตโน่กันเลยดีกว่าค่ะ
คือผมมีเรื่อง อยากปรึกษาทุกคนหน่อย ผมเพิ่งกลับมาจากเล่นคอนเสิร์ต ผมดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อให้ร่างกายพร้อมกับการทำงาน แต่ว่ามือกลองผม ก็ ไม่สบาย แล้วมือเบสผมก็ติดมือกลอง แล้ว มือกีตาร์ผมก็ติดมือเบส ตอนที่ซ้อมตอนที่ sound check ผมก็พยายาม ห่าง จนมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผมแข็งแรง อาการไม่มีอะไรเลยปกติ ฟิตเนสออกกำลังกายซ้อมมวยเตะบอล พอผมกลับมาถึงบ้าน ผมเพิ่งมาทราบว่าแม่ผม น้องผมและลุงผม ป่วยทั้ง3คน นี่ ผม แบกเป้มา ถึงบ้าน กำลังจะเข้าบ้านแล้วพอผมเห็นสภาพนั้นผมเลยรีบถามสรุปคือป่วยทั้ง3คน ผมเลยอยากจะปรึกษา ทุกคนว่าผมจะต้องทำยังไง คือ ผมต้องทำงานแล้วก็ ต้องถ่ายละครผมก็ไม่อยากจะเอาไป ให้น้องๆเสี่ยงเดี๋ยวลิชชี่มาติดผมเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากเป็นไง เนี่ยผมเดินเข้ามา นี่ดู นี่ ผม ไม่รู้จะทำยังไงดีตอนเนี้ย นอนโรงแรมผมโทรไปถามณิชา ไปปรึกษาเขาเขาก็ให้ความเห็นนี่มาว่าให้ผมออกไปนอนโรงแรม ผมเพิ่งได้กลับมาบ้านปีใหม่เนี่ยผมเพิ่งได้กลับมาบ้านผมยังไม่ได้นอนบ้านเลยผมทำงาน ไปนอนบ้านณิชา ไม่ได้ไม่เอา ยังไม่แต่งงานกันเลย
ทั้งเอ็นดูทั้งสงสารหนุ่มโตโน่จริงๆค่ะไม่กล้าเข้าบ้านเพราะว่าที่บ้านป่วยกันทั้งบ้านแถมไปนอนบ้านสาวณิชาก็ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานกันค่ะยังไงคะช่วงนี้ป่วยกันเยอะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ